สวัสดีค่ะ เนี่ย ป้านายพาไปเดินออกกำลังกายกันนะคะ ก็เดินจากที่พัก อากาศเย็นมาก ห้า ห้าถึงหก องศาเซลเซียสนะคะ เดี๋ยวก็ สู้ๆ ป้านายเตรียมพร้อม เดินเดินไปเดี๋ยวก็ เหงื่อคงออกเองนะ อากาศสดใสดีนะ มีแดดดีนะคะ แต่ว่า หนาวจับใจเลย แต่ดีที่ไม่ ไม่มีลม ลมไม่แรงก็โอเค ต้นไม้ที่เราเห็นเหลืองๆนะก็ แห้งแล้วนะคะ ร่วงหล่นไปตามวัย ก็เดินเข้าป่านะ มีคนมาเดินกันเยอะ นั่นนกอะไรร้อง ไปทางไหนดี มีสองทาง ทางนี้ กับทางนี้ ทางนี้ดีไหม จะทางสองแพร่ง <laughs> ได้เจอทางสองแพร่ง ไปทางนี้ เดินไปข้างหน้าดีกว่า เพราะว่ามันมีก้อนหินสีดำอะค่ะ ที่เขาเรียกว่า Black Rock Black Rock เขาเป็น เป็นหินภูเขาไฟ นั่นเห็นไหม Black Rock Black Rock ว้าว ดูสิ โอ้ เป็นหินภูเขาไฟค่ะน่ะ มันก็แนวต่อไปกับเขาลูกนั้น เขาถึงเรียกหมู่บ้านตรงนี้ว่า Black Rock ข้างหน้านั้นก็เป็นโรงเรียนมัธยม ทางโน้นก็เป็นเขาเหมือนกัน ว้าว ดูโน่นดิ ดูเห็นวิว เห็นวิวของเมืองซูนี่ แต่น่นฝุ่นกำลังเยอะเลยเขาคงทำอะไรกันอยู่ ต้นไม้ต้นสนนี่ก็คงอยู่มานานเลยนะเนี่ย หลายร้อยหลายพันปีแล้วมั้ยเราเห็นไกลๆโน่นก็เป็นภูเขา เขาเรียกว่า Table Table Mountain นะ ก็เป็นภูเขาที่เหมือนรูปโต๊ะอะค่ะ เป็นเหมือนเป็นโต๊ะน่ะ เป็นที่ราบ โต๊ะที่ราบยาว ก็คือแต่ก่อนก็คงเป็น เป็นที่อยู่อาศัยของคนนะคะ ข้างบนคงเป็นที่พื้นที่ราบ และส่วนข้างล่างก็คือน้ำทะเล น้ำทะเล น้ำมหาสมุทรอะไรนะ เนี่ยบนเนินที่ป้านายอยู่นี่ก็ ก็เป็นพื้นดิน พื้นที่ พื้นที่ราบที่คนเขาอยู่อาศัยกัน เราจะเดินต่อไปทางไหนดี ลงไปตามทางเขานี่ ต้น ต้นหญ้าอะไรพวกนี้ก็เป็นสมุนไพรนะคะ เขาก็จะใช้เป็นยารักษาโรค ชาวอินเดียแดงพื้นเมืองเขา เขาก็จะเหมือนชาวบ้านบ้านเราที่ใช้ ใช้สมุนไพรมารักษาโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆ อันนี้นะ อันนี้จะกลิ่นหอม หอมเหมือนกับอะไรเนี่ย เหมือนกับคล้ายๆเป็นยากลิ่น กลิ่นยูคาลิปตัสอะไรเนี่ย กลิ่นที่ดมแล้วมันชื่นใจอ่ะ แล้วก็หายใจโล่ง เราเดินขึ้นมาสูงแล้วเนี่ย เนี่ยก็คือ Black Rock คือหินสีดำ หินหินภูเขาไฟนะคะ ว้าว ข้างบนก็มี เห็นไหมพื้นโลกเราอ่ะ กว่าจะเกิดขึ้นมาก็ได้ก็จากการปะทุของภูเขาไฟนะ ก็พ่นลาวาขึ้นมาพอลาวาเขาไหลมา พอเขาเขาเย็นลงเขาก็กลายเป็นหินสีดำเลยค่ะ หรือบ้านเราเรียกกันหินอัคนีไหมคะ น่าจะใช่นะป้านายก็ลืมลืมเดินสำรวจก้อนหินกันเดินเดินขึ้นมาเดี๋ยวกลับบ้านไปถูก ว้าว ก็แถบนี้มันก็เป็นเป็นแถบที่แห้งแล้งนะคะ ก็เหมือนกับเป็นทะเลทราย ต้นหญ้าอะไรที่ขึ้นได้ก็แบบนี้ อันนี้เป็นต้นสน อ๋อเขามีทางเดินไปถึงโน่น เดินไปไหนอะเดินมาดู Black Rock เนี่ยมั้งเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมคะนี่อะไรขาวๆ เอ้าขาวๆนี่คือ snow นะคะเนี่ย ตอนกลางอากาศเย็นๆ snow ลง ว้าว นี่เห็นไหม ระวังจะลื่น โอ้ นี่ก็ว่าขาวๆอะไร เพราะว่ากลางคืนน่ะ จะลบ ลบสอง ลบสาม ถ้าอุณหภูมิติดลบก็ น้ำก็กลายเป็นน้ำแข็งละ ก็มีสโนว์ลง เห็นไหมคะ ขาวๆเนี่ย สโนว์ คนก็เดิน <laughs> รอย รอยเท้าวัวหรือกวางอ่ะ กวางก็เดินตรงนี้เหมือนกัน ว้าว เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว นอนเห็นไหม สวยไหมเอ่ย ว้าว เดินมาถึงทางนี้ นี่ไงคะ ภูเขานี่ไง ที่ป้านายไปถ่ายให้ดูมันก่อน เขาเรียกโดว่าจันลันเน่ โดว่าจันลันเน่ เป็นภูเขาเก่าแก่ที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวซูนี ของชาวอินเดียแดงก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ ว้าว นายเริ่มหอบ <laughs> เห็นไหมคะ นี่ ป้านายขึ้นมาอยู่บนยอดเขา เขาที่อยู่ข้างหลังก็คือภูเขาโบราณของชาวซุนนี่นะคะ ชื่อว่าโดว่า จา ลานเน่ <laughs> น่าจะถูกแล้วนะ ว้าว สวยนะ ถ้าเดินต่อไปทางโน้นก็คงจะเป็นอีกฟากถนนหนึ่งอะค่ะ ป้านายจะไปไหมเนี่ย เดินดูก็แล้วกันว่ามันเป็นอะไร บอกว่าเป็นทางเดิน คนเขาเดินเป็นประจำนะเนี่ย ดูสิ โอ้ว้าว ไปอีกไกลค่ะ ได้ยินเสียงทางรถอยู่โน่น นี่เราดูวิวสวยๆดีกว่า อากาศสดชื่นมากค่ะ นี่ต้นสนนี่นะ เขาเรียกว่าต้น ต้นไอ้พายนัท เขาจะมีลูก ลูกสนจะออก ออกมาแล้วก็พอ พอ พอลูกสนนะบานออกมาก็จะมีเม็ด เม็ดนัท เม็ดถั่วอยู่ข้างในอ่ะ เขาเรียกว่าถั่วสน ชาวอินเดียแดงเขาชอบ มาเก็บเอาไปกิน นี่ นี่กระบองเพชร ทนทายาท <laughs> ไม่มีน้ำเขาก็อยู่ได้ นี่ต้นเขาเรียกพายนัท พายนัท ต้นเล็กต้นน้อย คงเพิ่ง เพิ่งจะปลูก เดินไปทางโน้นอีกก็ได้ แต่เราไม่ไปนะ เราเดินข้างนี้ เห็นไหมคะ เห็นหินสีดำไหม Black Rock Black Rock นี่เราจะเดินทางกลับลงไปข้างล่างเลยนะคะ เพราะนายยังไม่ไปทางโน้นนะคะ ไม่อยากขึ้นทางโน้น เพราะมันเป็นก้อนหิน เดี๋ยวกลัวตก เราก็จะเดินกลับทางเดิม ยังมองเห็นสโนว์เต็มอยู่เนาะ ดูรอยเท้ากวางค่ะ กวางก็จะเดินไต่ขึ้นไปบนนี้ ข้างบนทางโน้นก็จะเป็นสโนว์นะคะ แต่พี่นายไม่ไปทางโน้นกลัวจะลื่น เราเดิน เดินลงทางนี้ดีกว่า ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่ากวางเขาไปหลบอยู่ตรงไหนนะ เขาไปอยู่ในถ้ำหรือเปล่า คงจะมีถ้ำแถวนี้ แล้วก็ กลางคืนเขาชอบเดินเที่ยวกันค่ะ เดินไปถึงที่ที่พักป้านายนั่นนะ ท้องฟ้าสวยมาก อากาศดีนะ สดชื่นนะ แต่ก็เย็นมาก ยังไม่ได้เช็คดูนะว่าบนนี้ อุณหภูมิเท่าไหร่ แปดองศานะคะ ตอนนี้ร้อนที่สุดละ เมื่อกี้ห้า ตอน ตอนป้านายเดินออกมามันห้านะ หก ตอนนี้ แปด เป็น เป็นหินจากภูเขาไฟทั้งนั้นเลยนะคะ สมัยก่อนหลายล้านปีเนาะ น่าจะเป็น สองร้อยล้านปีอะไรประมาณนี้ ถ้าจะพันล้านปี ก็จะมีภูเขาไฟ เห็นอาคารเขากำลังสร้างใหม่ น่าจะเป็น วิทยาลัย เป็น college นี่ก็เป็นทางน้ำไหล เราก็มาเดินออกกำลังกายกัน พอหอมปากหอมคอนะ <laughs> สามสิบ
Split. Split pace, thirty-three, thirty-five seconds per kilometer.
ร้อย โน่นก็เป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านใหญ่ๆก็มี แต่ถ้าเป็นชาวอินเดียแดงจริงๆ บ้านก็จะเป็นบ้านหลังเล็กๆ อยู่ ไม่ค่อยพิถีพิถันเท่าไหร่ สำหรับวันนี้ป้านายก็ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ Thank you for watching my YouTube channel. ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมติดตามป้านายพาเที่ยวอีกนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย